หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบจำให้ดีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบจำให้ดีจำให้ดี
สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูผึ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูผึ้งจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ค่าจำนวนและตัวเลขกันอีกแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเรามาทบทวนตัวเลขกันก่อนนะคะครั้งที่แล้วคุณครูผึ้งพาเด็กๆทบทวนตัวเลขอะไรไปคะ อ่าเลขหนึ่ง แล้วก็เลขสองใช่ไหมคะ เลขหนึ่งมีค่าเท่ากับจำนวนสิ่งของหนึ่งอย่างนะคะเลขสองมีค่าเท่ากับจำนวนของกี่อย่างคะ อ่าสองอย่างวันนี้ล่ะคะเด็กๆวันนี้คุณครูผึ้งจะพาเด็กๆนะคะ มารู้จักตัวเลขสามแล้วก็เลขสี่นะคะเป็นการทบทวนไปด้วยนะคะเลขสามจะต้องมี ค่าเท่ากับจำนวนของกี่อย่างคะเด็กๆอ่าสามอย่างนะคะแล้วก็เลขสี่ล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะมีค่าเท่ากับจำนวนของสี่อย่างนะคะอ่ะเรามาดูกันค่ะมาค่ะเด็กๆคุณครูผึ้งจะพาเด็กๆนะคะมานับจำนวนสิ่งของในบ้านของเด็กๆนะคะว่ามีอะไรบ้างที่สามารถนับเป็นจำนวนได้นะคะเยอะแยะเลยค่ะมาดูกันค่ะ อ่ามีไข่ค่ะเด็กๆมีไข่นะคะคุณครูผึ้งจะหยิบไข่มานะคะ หนึ่ง สอง สาม ได้แล้วค่ะ ไข่สามฟองค่ะ คุณครูเพิ่งเจอสิ่งของหนึ่งอย่างแล้วล่ะค่ะเด็กๆต้องชอบแน่เลยนะเพิ่งเจอรถค่ะอ่ารถคันที่หนึ่ง คันที่สอง คันที่สาม คันที่สี่ อุ๊ยเด็กๆคะมาทางนี้ค่ะคุณครูเพิ่งเจอหมอนค่ะเรามาลองนับหมอนกันดูนะคะว่ามีกี่ใบค่ะหนึ่ง สอง สาม หมอนมีกี่ใบคะเด็กๆสามใบ เด็กๆคะคุณครูเพิ่งเห็นรถมอเตอร์ไซค์ค่ะเราลองมานับรถมอเตอร์ไซค์กันดูนะคะว่ามีกี่คันค่ะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่ มีรถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดกี่คันคะ สี่คันค่ะเด็กๆเก่งมากๆนะคะ เอาละค่ะเด็กๆเรามาดูใบงานของเรานะคะเด็กๆหยิบมาแล้วใช่ไหมคะใบงานเลขของเรานะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราทำเลขหนึ่งกับเลขสองไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆสัปดาห์นี้คุณครูเพิ่งจะพาเด็กๆมาทำเลขสามกับเลขสี่นะคะ เลขสาม มีค่าเท่ากับจำนวน จำนวนภาพกี่ภาพคะ สามภาพใช่ไหมคะอ่าวันนี้คุณครูเพิ่งจะวาดภาพสามภาพวาดภาพอะไรดีนะ วาดภาพ ต้นไม้กันแล้วกันนะคะต้นไม้ต้นไม้หนึ่ง อ่า ต้นไม้สอง ต้นไม้ สาม อ่าเลขสามเท่ากับจำนวนต้นไม้หนึ่ง สอง สามนะคะต้นไม้สีอะไรคะเด็กๆระบายสีต้นไม้ด้วยค่ะ สีเขียวใช่ไหมคะ อ่าต้นไม้สีเขียว ระบายสีของเด็กๆให้สวยงามเลยนะคะ ต้นที่หนึ่งต้นที่สอง แล้วก็ต้นที่สาม เสร็จเรียบร้อยค่ะต่อไปเลขสี่เท่ากับจำนวนเท่าไหร่คะ จำนวนภาพสี่ภาพนะคะครูเพิ่งจะวาดภาพ ดอกไม้นะคะเด็กๆภาพดอกไม้นะคะ อ่าดอกไม้หนึ่ง ดอกไม้ สอง ดอกไม้สาม ดอกไม้ สี่ อ่า เลขสี่เท่ากับดอกไม้สี่ดอกนะคะอ่ะระบายสี มีใบด้วยนะคะ ใบสี สีเขียว อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เลขสี่เท่ากับจำนวนดอกไม้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าทีนี้เด็กๆไปทำของเด็กๆนะคะ เสร็จแล้วระบายสีให้สวยงาม แล้วส่งมาให้คุณครูผึ้งดูด้วยนะคะเด็กๆ